ผมอยากจะถือโอกาสกล่าวต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติและสถาบันต่างๆในนามของ มหาวิทยาลัยเกริกในนามของรองอธิการบดีในนามของคณบดีและในนามของครูบาอาจารย์ว่า วันนี้เราภาคภูมิใจที่ได้ต้อนรับท่านทั้งหลาย ผมในฐานะที่เป็นอธิการบดีในฐานะที่เป็นอาจารย์ ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือด้วยชอบสอนหนังสือด้วยเนี่ยนะครับ อยากจะถือโอกาสเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นใจกับท่านทั้งหลาย ที่ได้ตัดสินใจที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุข เป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นครอบครัวเดียวกันในวันนี้ว่า มหาวิทยาลัยเกริก คือมหาวิทยาลัยไทย ที่เน้น เป็นพิเศษในยุคใหม่ ในการเรียนการสอนภาษาจีน ทำให้มีการเรียนการสอนภาษาจีนไม่ว่าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เป็นภาษาจีนที่มีครูบาอาจารย์จากประเทศจีนมาเรียนมาสอนกันเลยครับ ถ้าจะพูดตามภาษาตลาดเรียกว่า เจ้าของภาษา เจ้าของวัฒนธรรม เจ้าของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศจีนมาสอน เพราะผมมองเห็นพวกเราแล้วเนี่ยผมเกิดความหวังขึ้น ความหวังที่จะทำให้ความร่วมมือนี้มีประโยชน์ต่อประชาชนต่อลูกศิษย์ลูกหา เพราะว่ามีความหลากหลาย แล้วอ่านประวัติของโรงเรียนท่านวิทยาลัยของท่าน สถาบันของท่าน รวมทั้งสถาบันต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทำให้เห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญมาก การคิดอะไรได้ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ก็ต้องสร้างต้องพัฒนาคนของพวกเราตามเวลาอันควร คิดและพูดในเรื่องดีๆเด่นๆใครก็พูดได้ใครก็เขียนได้ แต่ต้องมีคนทำได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่ทั้ง4สถาบันที่ผมพูดมาแล้วเนี่ย จะมีส่วนร่วมคิดครับ สุดท้ายก็คืออยากจะกราบเรียนว่าเมื่อเรามาร่วมกันแล้ว ก็ขอให้ถือว่ามหาวิทยาลัยเกริกก็เป็นของท่านด้วย ย้ำอีกที ขอให้ท่านทั้งหลายถือว่ามหาวิทยาลัยเกริกก็เป็นของท่านด้วย ในขณะเดียวกันสถาบันของท่าน ก็จะเป็นของมหาวิทยาลัยเกริกด้วย เพราะมหาวิทยาลัยหรือการศึกษานั้นไม่มีพรมแดน เพราะการศึกษาที่แท้จริง การศึกษาที่แท้จริงคือการศึกษาของทุกคน ต้องทำให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคำว่าการศึกษา ผมก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งที่ท่านมาในวันนี้ ขอให้ความร่วมมือของเราประสบความสำเร็จ ขอให้ความร่วมมือของเราเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ต่อประเทศชาติและแน่นอนที่สุด ต่อโลกภายนอกด้วยถ้าเราร่วมมือกันได้แข็งแรงจริง ประเทศต่างๆในโลกนี้ก็จะมาดูงานของเราว่าเราร่วมมือกันยังไงเราร่วมมือกันยังไง นะครับถ้ามหาวิทยาลัยเกริกอยู่เดียวๆ ตามลำพังไปเรื่อยๆ ก็คงไปได้ระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ไม่ยั่งยืนอะไรมากมายเดี๋ยวคนนั้นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตายเหมือนกับธรรมชาติว่าเกิดแก่เจ็บตายแต่ถ้าเราร่วมกันอย่างนี้เนี่ยมันมีความหมายที่จะยั่งยืนสืบทอดเจตนารมณ์ได้ต่อไปครับ ขอขอบคุณท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งครับขอให้โชคดีทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ